ไหนยังไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะไม่เห็นมีใครอยู่เลย มึงเดินไปแล้ว
เป็นยาวมาก
ไม่ตัดเส้นให้เลย
แต่ก็อร่อย เฮ้ยคือมันก็ได้มันก็ได้
หลังจากที่ตอนที่แล้วทำต้มจืดไปซึ่งมันเค็มไปหน่อยแต่ตอนนี้เพชรไปเติมน้ำเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปนี้นะคะคืออายเป็นคน request เมนูนี้ว่าอยากให้ทำ
พาสต้าแกงเขียวหวาน
หมูทอดด้วยเหรอ
ฟังจากเมนูแล้วกลัวไหม
คิดว่ารอดไหม
อืม เออก็ ฝากความหวังไว้ที่พี่เพชรค่ะ
มาเข้าครัวกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็วเริ่มกันเลยดีกว่าหมูอยู่ไหน หมูที่ซื้อมาอยู่ไหนตู้เย็น
อยู่ใต้ช่องฟิตเออช่องชิลเออ
นี่ใช่ไหม ชิ้นนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่
อ๋ออ่ะโอเคซื้อมาถูกต้องค่ะถูกต้องก่อนอื่นนะคะเราหั่นหมูครึ่งนึงก่อนเพราะว่าหมูที่ซื้อมาชิ้นมันค่อนข้างหนาเวลาทอดมันจะสุกยากหมูตอนนี้แพงนะเนี่ยเราเป็นคนรวยใช่ปะ
ใช่
เราเลยกินหมูชิ้นเมื่อกี้เกือบ70 บาทอะแพงเนอะโอเคล้างหมูเสร็จแล้วเราก็จะใช้สิ่งนี้มันก็คือเป็นที่ทุบให้หมูมันนุ่ม
นี่ทำอะไร
เราจะเตรียมแป้ง
ใช้แป้งอะไร
อันนี้ใช้แป้งอเนกประสงค์แล้วก็นี่เป็นเกล็ดขนมปังที่จะชุบด้านนอก แล้วก็เหลือไข่ไก่ใช้1ฟองก็พอนะคะชิ้นเดียว Sorry โอเคเราก็จะค่อยๆชุบไปทีละขั้นตอนชุบแป้งสาลีข้างในก่อนนะคะ นี่ชุบให้ทั่วเลยขอบๆก็ชุบด้วยต่อมาก็ชุบไข่ ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วชุบเกล็ดขนมปัง นี่ก็กดให้แน่นๆเลยนะคะ กดให้แน่นๆไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นให้มันเซ็ตตัวเพราะว่าจะแช่ฟรีซเลยเพราะว่าเราเวลาไม่ได้เยอะมากนี่ระหว่างที่แช่หมูไว้นะคะเราก็มาต้มเส้นกันตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ขออีกนาทีนึงเราว่ามันยังแข็งไปหน่อย
ได้ยัง ใส่น้ำมันเพื่ออะไรครับ
ไม่ให้เส้นติดกันค่ะ อันนี้ใช้น้ำมันที่ใช้เมื่อวานนะคะเพิ่งทอดไป1ครั้งก็เลยแบบเสียดายน้ำมันร้อนแล้ววิธีเช็คนะคะเมื่อกี้เราก็โยน เกล็ดขนมปังลงไปแล้วมันฟูขึ้นมาก็ถือว่าได้แล้วเนอะ เทปที่แล้วบอกว่ากลัวอ้วนใช่ปะเทปนี้ทำของทอดอีกละ พลิกด้านให้ดู โอเคก็ค่อยๆทอดแล้วก็พลิกด้านไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ว่า
ก่อนจะเอาขึ้นแนะนำให้ เร่งไฟอีกทีนะคะ เพราะว่าไล่น้ำมันออกไม่งั้นหมูมันก็จะค่อนข้างอมน้ำมัน จะบอกว่าหมูเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วอะรีบเอาออกจากความร้อนเลยเพราะว่ามันยังมีความร้อนระอุอยู่ในตัวเดี๋ยวมันจะสุกเกินไป
ไม่ได้เตรียมของ
ใช่หยิบจานให้หน่อย
เดี๋ยว อ่ะ
โอเคโอเคโอเคสิ่งที่ต้องมาลุ้นตอนเนี้ยสุกเปล่า สุกปะ
ซุก
อุ้ย เดี๋ยวเรามาจัดจานก่อนนะ แล้วก็ทำซอสเขียวหวานราดตอนสุดท้ายนะคะ ยังไม่ต่างปะ
ไม่ต้องม้วนก็ได้ <laughs> เอาม้วนไม่ได้แล้ว
มันไม่ ต่อไปจะทำซอสแล้ว ซอสเขียวหวาน ใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิอัมพวานะคะ อันนี้ค่ะเขาซื้อภาพนิ่งเรานะคะ ก็บอกว่าเขาก็จะซื้อคลิปเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พริกแกงเขียวหวานที่เหลือลงไปนะคะ พอมันเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ ก็เติมกะทิลงไปอีกรอบอ่ะเริ่มไหม้แล้วตรู ถ้าเราไม่ได้ใช้กะทิกล่องเป็นกะทิคั้นสดเหมือนเราก็จะใช้หัวก่อนตามด้วยพริกแกงแล้วก็ตามด้วยหางกะทินะคะ แต่ว่านี้มันไม่ได้แยกก็ไม่เป็นไร ใส่มะเขือพวงนะคะ โหระพานิดหน่อยพริกชี้ฟ้าแดง ปรุงรสนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บ ได้แล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้มันเริ่มงวดขึ้นละ นี่เลย เป็นน้ำซอสแกงเขียวหวานนะคะ จะราดแล้วนะ เฮ้ย โอเคบัว เดี๋ยวเอาช้อนออกไปให้กินก่อน อ๋อไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลยจริงๆ
เขาหนีกันหมดไง
ก็หนีเราไปหมดแล้ว ไหนยังไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ กลัว
กลัวอะไรบ้านตัวเอง
กลัวโดนแบบจะไก่จะเอ๋อะ
<laughs> เกินไป
ไอ้ ไม่เห็นมีใครอยู่เลย มึงเดินไปแล้ว
เขาไม่แกล้งหรอกนะ
อาย อาย
อ้าวทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ
อ้าวก็ทุกคนก็ไปอยู่กับอายแม่
ไม่
อยู่นู่นไง
ไหน
ข้างหลังครัวไง
ทุกคนมาเร็ว
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
โอ้
อุ้ยดูดีอยู่ เหมือนเส้นตอนแรกผมคิดว่าเส้นขนมจีน
ขอดูหน่อย ชิม
ชิมเลย
อ่ะฝนก่อน
แกงเขียวหวาน
สวย เห็นไหม
อุ้ยเส้นสุกไหมเนี่ย
ถูกสิ
กรอบเลย เส้นยาว เส้นยาวมาก
ไม่ตัดเส้นให้เลย
เส้นยาวมาก
คลิปนี้ขอบแล้วนะ
อืม
หน้าฝนก็คือ เค็มกับเผ็ดเท่านั้น
เค็มเค็มเค็ม ตอนแรกอะเหมือนจะเผ็ดแต่พอเคี้ยวสักพักมันเริ่มรู้สึกเค็ม
โอ้ยคุณพี
อ่ะฝนชิมหมู่ดิชิมหมูชิมหมู
เฮ้ยเผ็ดพริกแกงมันเผ็ด
อืม หมูอร่อย
เห็นไหม มันต้องกินด้วยกันมันถึงพอดีเราคิดมาแล้วไงว่าอันนึงมันต้องเค็มอันนึงมันต้องจืดกินด้วยกันแล้วมันจะพอดี
อ๋อ เป็นเชฟจริงๆเออไม่น่านะ
กูว่าตอนถ่ายเมื่อกี้ก็ไม่ได้คิดนะ
อ่านะ อุ้ยกินไม่ได้อ่ะ
เหมือนขนมจีน
เหมือนเส้นขนมจีนใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มันเล็ก
โอเคนี่
อืม อืมอืม มันก็ไม่เค็มนะแต่มันเผ็ด
อ้าวคนเป็นไปได้
เออยังไม่มีใครพูดว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเลยเนาะก็เป็นการปิดท้ายเลยแล้วกัน คนมาลุ้นพร้อมๆกัน
อร่อย
มันค่อนไปทางน้ำเผ็ดนิดนึงเลย แต่ก็อร่อยนะ เฮ้ยคือมันก็ได้มันก็ได้
แปลว่าอะไรวะ
มันเหมือนกับว่าเรายังคลุกไม่เข้ากันแต่พอมันเข้ามาในปากแล้วเนี่ย
ไม่ดี
รสชาติมันเต็ม
โอ้ยถ้าแต่ว่าถ้ามันเข้ามาในปากรสชาติมันเค็ม
มันเต็ม <laughs> มันเต็มอร่อยถือว่ากินได้ค่ะ
ฮาเลยนะคืนเลยนะ ชิมหมูยัง
ชิ้นไหนดีที่เล็กที่สุด <laughs> เอานะแม่
อายวันนี้โชว์ไม่ขอกินเลยแปลว่าอะไร
หมูอร่อย
จริงๆไม่ใช่สปาเกตตี้นะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะมือหนักน้ำปลาไปหน่อยเดี๋ยวต้องไปเพลาๆบ้างเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะเมนูยังคิดไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายเจอกันใหม่กับครัวกะกะได้นะคะแล้วก็น้องๆผู้เป็น commentator ผู้รอดชีวิตไตยังอยู่
ผู้รอดชีวิตดีกว่า เป็นหนูทดลอง
เดี๋ยวอาจจะสัก EP 50ไตจะยังไหวไหม
ไปเริ่มพัง
โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย